เอาก็เดือดๆพ่อใหญ่เหลี่ยม
ดืดๆอีหยัง
โอ้ย พ่อใหญ่เหลี่ยมอีหยัง
แมงตับเต่ายังไปถือคักแท้บาดนี้
พี่น้องมึงแน่
มึงแน่
สวดๆเลยจ้า
อยากมาใส่กลางคืนเด้พี่น้องบัดนี้มึงแน่
มามามา
ใส่ชั่วโมงเดียวถือหลังนี่ถือคักแฮงเนาะ
ถือคักแฮง
ใครอยู่มันบ่จมเพิ่นเลยบ่ตาย ทักทายสบายดียามเช้าๆพี่น้อง พ้อกันเช้าวันที่ 3 พฤษภาคม ปี 67 มาหาอยู่หากินเปลี่ยนแนวอีกเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอามากับยายเกดคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้คนส่องป่ากับยายเกดกะพาพี่พาน้องลงห้วยลงหองมาใส่ตุ้มเนาะจ้ะ ถือว่าพักผ่อนไปในโตเนาะพ่อใหญ่เหลี่ยม
พอได้พักนำ อากาศร้อนแฮงพี่น้อง แต่คาดว่าตามข่าวเพิ่นก็ว่า นี่ละสิมีฝนมา คอยรอลุ้นพี่น้อง สำหรับเห็ดป่าพวกนี้ก็สิเกิด ถ้ามีฝน ช่วงนี้ก็ลุ้น หาอยู่หากินตามห้วยตามฮ่องไปก่อนพี่น้อง เอาหลังแรกแหกหมาน บ่เคยเห็นแห้งปานนี้จักเทื่อเนาะยายเกดเนาะ
แม่นจ้ะ
ครั้งแรกเลย หาลุ้นเบิ่งพี่น้อง น้ำขอดๆสิถืกดีบ่ บ่อนแซวอยู่ได้แล้วเนาะยายเกดเนาะ
บ่อนอยู่ เอ้า มามันหมานเด้อ
บ่เคยเห็นน้ำแห้งปานนี้จักเทื่อพี่น้อง ฮ่องตัวนี้ ก็สิเป็นยอดอ่างล่ะพี่น้อง
โอ้ย มันเลิกอยู่บ่นี่
เอาเลย เลิกก็บ่เป็นหยัง น้ำเพิ่นบ่เสียดอก ก็สิท้ายทำให้พี่น้องรับชมประมาณสองสามหลังครับพี่น้อง หลังจากนั้นก็สิใส่เลย สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้อง ลุ้นความได้ความหมานนำกันมื้อนี้ คิดว่าคืออยู่ได้ละยายเกด เบิ่งแน่ผลปลาบ่อนแซวอยู่บุญ
จ้า คนให้คืออยู่ดอก มาเด้อ
เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เป็นหมู่เลยยายเกดพี่ พูนปลาซิวอ่าว
มันคือเลิกแน่นี่
เอ้ย เป็นหมู่เลยพี่น้อง ปลาซิวอ่าว เบิ่งแน่ยายเกดพูน หัวเป็นซองๆเลยพูน
มาเด้อ
แต่เพิ่นสิเข้าตุ้มเฮาบ่เท่านั้นล่ะ
เขา
บ้าเนาะ
ออกนี้เนาะ
พี่น้อง ใส่ตุ้มเป็นที่เรียบร้อย ใส่เวลาใส่ประมาณ 20 นาทีเนาะยายเกด เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ ลอกขึ้นมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งแน่
เห็นมันหมานเด้อจ้า
อุ้ย เบิ่งแน่
ตีแห้งเด้อ เดี๋ยวแม่เต้ากับเขา
พูด หยาบหยาบเลยยายเกด
โอ้ยเนาะ
แม่นเบิดเอาโลดนั่น
เขาท่าอยู่จ้า
เอาคืออยู่พี่น้องมื้อนี้
นี่หอดกับลูก
เพราะว่าน้ำเพิ่นบ่เคยแห้งจังซี่จักเทื่อ พุ่นในตุ่มเต็มอยู่พุ่น
นั่นแม่กับเตาซักถึงซักลง
มีแต่ปลาซิวอ่าวเบิ่งเนี่ย เนี่ยโอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องหัวเป็นสองๆอยู่
ขันว่าย่านพายุมาใส่กลางคืนเนาะ
ถ้าใส่กลางคืนนี่ผู้จักสิว่าจังไดมันเป็นหยอดอ่างพี่น้องเป็นลำห้วยหยอดอ่าง
ลองบอกมาแล้ว
ลอยออกก็มียายเกดลอยออกเซยเลย
อย่าไปไกลมัน
คอยยามพี่น้องจักหน่อยก่อนใส่ด่างก่อน
พอใหญ่เหลี่ยมลงกลางตะข่ายเด้อจ้าบัดนี้
ใส่ตุ่มแล้วลงคายไว้ก่อนพี่น้องเพื่อมันก็ได้ปีตัวนี้จะเป็นมองตีเส้น
ตีเส้นเนาะนั่นได้ลักเก่าเถา
แต่ว่าคาดว่าตุ่มนี่คิดว่าคืออยู่
ให้คือในท้อนพอได้พักผ่อน <laughs> แขนอูไหวเราได้แต่สินอน
หาจากตุ่มมาโดนมันค่ะอยู่เนาะยายเกด
จ้า
อากาศร้อนหากินน้ำน้ำไปก่อนพี่น้องตามฝนมาตามเฮ็ดเกิด
ตามเฮ็ดเกิดเนาะจังใดก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจยายเกดกับคนตองปลาจ้าอุ้ยคือสิเย็นเนาะพ่อใหญ่เจ้าคือสิบ่จมห่อนดอกเนาะมื้อนี้
ใจเป็นยังไงหากินกับน้ำมื้ออากาศร้อนๆจังซี่รอโคกบ่ไหวพี่น้องเมื่อยแห้ง
เมื่อยอีหลี
นกหาวเนาะยายเกดมื้อนี้
หาวแห้ง
ใส่ตุ่มแล้วใส่ดางแล้วพักกันพักผ่อนกินข้าวกินน้ำพักอีกจักข้าวพุ่นละพี่น้องสิพยายาม แต่บรรยากาศมื้อนี้นกฟังเสียงนกพี่น้องพุ่นมันหาวฝนสิมาบ่จักเนาะ
แม่นจ้า
แต่ว่าอากาศก็เปลี่ยนเด้อพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้บ่ฮ้อนเนาะ
อากาศลดลงอ่ะไปยามเด้อพี่น้องบัดนี้ใส่ไว้ชั่วโมงเดียวเนาะยายเกด
จ้า
เอาจักโมงยายเกดเดียวนี่
ตอนนี้บ่ 9:07 จ้า
9:07ใส่ตุ่มแล้ว7 โมงกว่าๆเนาะ
แม่นจ้า
อ่ะรุ่นเบิ่งพี่น้องใส่แป๊บเดียวยามเหตุที่ยามเร็วบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเบิ่งสภาพอากาศถ้าเป็นตามข่าวเพิ่นข่าวก็คือสิดีอยู่พี่น้องแต่ว่าย่านอยู่ในป่าในดงย่านล่มล่ะพี่น้องก็เลยฝ่าวยามแต่ฝนบ่ย่านเด้อพี่น้องอยากให้ตกอยู่คือบ่ล่ะหลังแหลงแหกมานเฮา
เห็นลอยอยู่บ่หัวสิหน่อยสิหลาย
ลองเบิ่งถ้าเพิ่นเขาแป๊บเดียวก็เขาดอก
ห้วยห้วย
เอา
โอ้ย
ถือปลาหยังน้อนั่น
โอ้ยปลามัด
ปลามัดกับแมงตับเต่า
เอ้ามีหลังรุ่นอยู่ดอก
ว่ามันสิคักเนาะมาต้องมีแม่หลังถือ
ต้องมีหลังรุ่นแม่
หยังล่ะยายเกด
โอ้ยเบิ่งแน่
โอ้ยปลาฟ้าที่ละนี่
ปลาฝาตาว่าความมันเฒ่าเบิ่งแน่
อุ้ยแมงตับเต่าพี่น้องเบิ่ง
หลังที่สองที่
หลังที่สองใส่จมแมงตับเต่าเพิ่นอยากตายแน่นอน
จ้า
เพิ่นสิใส่ออก
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เอาซะขาดปองเมืองใหญ่เลยพี่น้องปลาฟ้าเพิ่นสิเข้าไปกินโค้งไก่ล่ะปลาฟ้าหรือว่าตะภาพน้ำตุ่มตัวนี้เอาเพิ่นบ่อยู่เด้อพี่น้องขาดเบิด อุ้ยแมงตับเต่าคือถือคักแท้
ถือคักยังบ่หาแต่อันนี้ยากเด้
มาใส่กลางคืนคือสิคักเนาะ
มาลองเบิ่งบ่
เบิ่งแหน่ มาลองอยู่ดอกถ้าบ่พายุบ่เข้า
มาใส่พายุมาเฮาก็ฝ่าวเมือ
เมือบ่ทันเด้อ
ใส่แหม
แล่นหนีลมแล่นบ่ทันเด้ นี่สิใส่บิ๊กๆเลยเนาะใส่เบิดใหญ่แมงตับเต่าล่ะพี่น้องมึงเนี่ย
ขาดโพดขาดโพด
ได้ถิ่มแล้วแนวนี่
มันว่าสิไปสอมเอาอยู่เมื่อนี้สิไปสอมเอา
มึงแน่แมงตับเต่าหลังเดียวเด้อพี่น้อง แม่น ถือได้หลายน่ะมึงแน่ใส่แป๊บเดียวเด้นี่ถ้าบ่ขาดสิหลายกว่านี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ไปลุ้นหลังใหม่พี่น้องคืออยู่ถ้าใส่กลางคืนเนาะยายเกดเนาะ
สิมาลอง
แมงตับเต่าว่าหันข้าวนแต่เฮ็ดบ่ได้มาเบิ่งพี่น้องนี่หลังนี่
ตายอีหลีเนี่ย
ใส่จมตายโลดแมงตับเต่ายังวะแมงตับเต่าถือฮอดกลางเว็นพี่น้องถ้าใส่กลางคืนนี่ผู้คือสิขากแห้งเนี่ยปลาคือบ่ค่อยถือแต่แมงตับเต่าพุ่น
พุ่นพุ่นปลาเพิ่นลอยเต็มอยู่
ปลาลอยเสยอยู่เนาะ
จ้า
อุ้ยถือแมงตับเต่า
พุ่นเฮ้ย
แต่เพิ่นหักตายเนาะใส่จมเนาะ
จ้าใส่จมเพิ่นอยากตายอยู่จ้ะ
ใส่ปลาแมงตับเต่าเขาเนาะปลาพัดบ่เขาบาดนี่จักโตยายเกด
เอ้าไปยี่เลียมึงเนี่ย
ถือแมงตับเต่าพี่น้องยามๆเลยพุ่นมึงเนี่ย
โอ้ย
โอ้อุ้ยไปตามมาใส่กลางคืนเนี่ย
โอ้ยมาใส่มาใส่
เบิ่งนี่แม่พี่น้องมีแต่ใส่ใหญ่ๆ
พุ่นกลางคืนเขาค่ะที่ละนี่
จริงๆใส่เอาปลาซิวอ่าวเด้อพี่น้องเพิ่นมาถือแมงตับเต่าบาดนี้แบบว่าน้ำเพิ่นแห้งเนาะ
จ้าแม่ใส่เพิ่นเอ้าปีนบ่ได้เทลงเลยปูนโอ้ย
เอามันแมงตับเต่าได้ปนเลยพี่น้องบาดนี้ถือแมงดาน้ำไข่อยู่เนาะ
จ้า
ฮะผิดขาดเด้อพี่น้องมื้อนี้ใส่ตุ่มเอาปลามันแมงตับเต่าปลาบ่
มันปลาบ่
ปลาคือแมงตับเต่า
ปลาปลา
ปลาบ่
จ้า
ฮะเบิ่งเบิ่งหลุนเบิ่งโอ้
เทิงแมงตับเต่า
เทิงปลาเทิงแมงตับเต่าพี่น้องคุณ
แมงตับเต่าสองตัวจ้า
เอาปลากระถืออยู่
โอ้ยมีแต่ใส่งาม
ใส่งามๆเลยพุ่นปลาซิวอ่าวเอาข้าอยู่มีหลังถือปลาอยู่บ้านนี่แต่สิบ่มานปลาเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะมันจังได้กันสิพ่อได้กินได้อู้ได้ปนอยู่ดอกพี่น้องทั้งแมงตับเต่าทั้งปลา
โอ้ยนั่นแม่จ้ะ
ใส่ปลาไม่จะใส่งาม
ห่างหายไปหลายเดือนเนาะ
ๆพากันตามเห็ดอยู่พี่น้องเห็ดก็เกิดบ่เต็มที่ดอกพี่น้องผ่านมาก็ได้ เพราะว่าความชื้นบ่เต็มที่ปานใดเพิ่นก็เกิดพ่อได้มือละแกงสองแกงนี่แหละเนาะ
จ้า
หลุดน้ำกันฝนมาพุ่นละพี่น้องเห็ดก็ได้อุ้ยถ้าใส่กลางคืนนี่แม่งตับเต่าคักได้นี่
ใส่บ้างคือตื่นว่าตื่น
นะหลังนี่ก็คือจะได้จะเก็บเงียบยับเงียบยับอยู่
คือยุบยับอยู่เนาะ เพิ่นให้มานอยู่
นะรุ่นนะพี่น้อง
เป็นสีบอนๆในตุ่มอยู่ นั่น
เอาเอาเอา
เอา
เอา
แมงตับเต่าอีกแล้ว
แมงตับเต่านี่ถืกทุกหลังเนาะ
ถืกทุกหลังจ้ะ
เอ้าปลาซิวกับใส่บดปันไดเนาะ
จ้า
นะหมานพอแล้วแรงอยู่ดอกพี่น้องทั้งปลาทั้งแมงตับเต่า
ปลาขี้เดือดโอ้เป็นปลาหางแดงเนาะ
ปลาหางแดงหมกแสบได้ปลาซิวหางแดง โอ้เขาทาเด้อแมงตับเต่าใส่กลางคืนนี่บ้าคักใดนี่
ข่อยว่ามันคักแล้ว
ปลาซิวหน่อยบ่
เอาแมงตับเต่าแหม่
แมงตับเต่าถือดีแห้ง
โอ้
อุ้ยหมันแม่นตับเต่าเด้อพี่น้องรอบนี้ปลานี่หลายอยู่เพิ่นบ่ค่อยเขาเนาะนะต้องมีรังถือแม่
เอา
ขาดอีก
บ่อุ้ย
ขาดบ่ยายเกด
ขาด
โอ้น้ำก่อนพวกปลาฟ้าพวกนี่เล่นเนาะ
ขาดดีแห้งมันไม่น้อย
เอาใส่แป๊บเดียวถือตำแหน่งก็ถือว่าดีแล้วล่ะพี่น้องหลังเต่าหนาคือจังบ่อนอยู่
นี่บ่อนๆเนาะ
น้ำแห้งๆมากกลางคืนคือสิคักอยู่พี่น้องนี่
ตับเต่าข่อยว่า
ใส่มองใส่ข่ายกันสิถือบ่จัก
เอาก็เดือดๆพ่อใหญ่เหลี่ยม
ดืดๆอีหยัง
พ่อใหญ่เหลี่ยมอีหยังเป็ก
แมงตับเต่ายังไปถือคักแค่บาด
พี่น้องมึงเนี่ย
มึงแน่
สวดๆเลยจ้า
อยากมาใส่กลางคืนเด้อพี่น้องบัดนี้มึงแน่
มามา
ใส่ชั่วโมงเดียวถือหลังนี่ถือคักแฮงเนาะ
คักแห้ง
ใครอยู่มันบ่จมเพิ่นเลยบ่ตายความมันนี่เกินขาดเดาอีหลีเนาะใส่ตุ่มเอาปลามันแมงตับเต่าพี่น้องมึงแน่ยัวยัวอยู่พุ่น
แต่อ่อนซ้อนมา
สวดสวดอยู่พี่น้องมึงแน่
โอ้
ปลากระเดือกปลาพูนไตหยาบหยาบเลยในตุ่ม
เอ้า
มึงแน่
พูนอุ้ย
เต็มตำกันปุกปิกปุกปิกเลย
อุ้ยเดี๋ยวตัวนี้เอาออกงานให้จักหน่อย
โอ้เพิ่นเป็นแบบโจกเอาแน่พี่น้องไปตาอ่อนซ้อนแน่หมดเลยใส่เอาปลาถือแมงตับเต่า
ปวดไปเด้อ
ขนาดกลางเว้นเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ถ้าเป็นกลางคืนนี่บึ้งคือ
ว่ามัน30 40อยู่บอกพ่อใหญ่เหลี่ยม
40 50พุ่นแล้ว
พูนอุ้ยพูน
ถือคักแห้ง
ใส่ปลาถือแมงตับเต่า
เอาผิดขาดเด้อพี่น้องมานี่มันแมงตับเต่ายัวๆเลยบาดนี่โอ้เอ้ยผิดขาดแห้งน้อยยายเกด
ขาดจ้ะหลังนี่ก็สิคือกัน
ว่าสิถือปลาคักบ่แม่นพี่น้องมาถือแมงตับเต่าบางแน่เต่ามันสองหลังนี่บาดนี่ปลาคือแมงตับเต่ามันบ่ถือหยังบ่
โอ้
ถือแมงตับเต่า
แมงตับเต่าตัวหนึ่ง
ถือตัวหนึงเพิ่นไปลุ่มเขาหลังนั่นเบิด
ที่ไหนไปลุ่มเขาหลังนั่น
นะถือตัวเดียวพี่น้องหลังนี่ยังคือเด่นแซวในตุ่ม
โมโห
นั่นแม่นปลาคือแมงตับเต่า
เอารุ่นจ้ารุ่น
รุ่นเบิ่งพี่น้องรุ่นน้ำกัน
แม่บ่เห็น
เอารุ่นน้ำกัน ตุ่มคือติงอยู่ตึกดักตึกดักอยู่
เอา
ใช่ล่ะ
แมงตับเต่า
แมงตับเต่าอีกแล้ว เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
มึงเนี่ยแมงตับเต่าเทิงปลาหลังนี่ปลาซิวอ่าว อู้เขาท่าให้พี่น้อง
เขาท่าเนาะ
ใส่แป๊บเดียว อู้อยากมาใส่กลางคืนเรียบร้อยนี่
มามามื้อแลงมึงเนี่ย
ใส่แมงตับเต่าเบิ่งเนี่ย
ว่าบ่ถือกะเทื่อละ 10 เนาะ ตัวหลังบ่ถือพุ่น
โอ้ย
คันกลางคืนข่อยบ่อยากพากเลยพ่อใหญ่
เต็มกระติกบ่จักเนาะ อุ้ยเขาท่าแฮงพี่น้อง
ใส่แหม
ใส่แป๊บเดียวเด้อพี่น้องนี่
ชั่วโมงกว่าๆ
ฮะเบื้องหลังนี่คือเงียบแท้
ค่ะ ว่ามันเงียบเงียบว่ามันเต็มตุ่มอยู่บ่
<laughs> หลุ่นเบิ่งฮะตอนใส่ถ่ายทำแค่สามหลังตอนยามถ่ายทำถูกหลังเด้อพี่น้องถืกบ่ถืกกะหลุ่นนำกันหลังต่อหลัง
อีหยัง
แมงตับเต่า
แมงตับเต่าอีกแล้ว
เต้นดงเดงดงเดงอยู่ เอ้าเขาท่าอยู่พี่น้องขนาดกลางเว็นยังถืกดีเนาะแมงตับเต่า
แม่นจ้ะ
ฮะสิมาอีกอยู่ดอกพี่น้องใส่กลางคืนลองเบิ่ง FC พี่น้องก็รอติดตามรับชมว่าผลงานกลางคืนสิถืกดีกว่ากลางเว็นบ่
ข่อยว่าถืกแมงตับเต่า
ถ้าพายุฝนบ่มาเด้อล่ะพี่น้อง
แม่น
ถ้าพายุฝนมาก็บ่กล้ามาหน้าตอนนี้ย่างผ่านวังหันเห็นถืกอยู่ได้ปลา
บ่
แต่ตอนมายามเพิ่นลักออกเบิดก็บ่จักบ่ฮู้คือกัน
โอ้ยบ่ออกดอกพ่อใหญ่เหลี่ยมเพิ่งแมงตับเต่า
แมงตับเต่าบ่
โอ้ยแม่นเห็นแล้วเนาะ
แมงตับเต่าคือถืกคักแท้หลังนี่ยายเกด
พ่อใหญ่เหลี่ยมพ่อใหญ่เหลี่ยม
สั้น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 เทิงปลา
โอ้ย
มึงเนี่ยพี่น้องเทิงปลาเทิงแมงตับเต่าสวดๆเลยบาดนี้อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
เขาท่า มา เขาท่าอู้เด็ดแฮงน้อยยายเกดเนาะ
เด็ดเด็ดเด็ด
เด็ดแฮงพี่น้อง
บ่คิดว่า
ใส่ปลามันแมงตับเต่าปลากับมันพ่อปลาบาดนี้หลังนี่
เดี๋ยวเด้อ
อ่ะยายเกดสิพยายามปิ้นให้พี่น้องรับชมแบบชัดๆพี่น้องพูด
พูด พูดพี่น้องเอ้ยปลาคอกั้ง
ปลาคอกั้งก็มี
นี่
ปลาซิวก็มีตัวงามเนาะ
ขอซ่อนแมงตับเต่ามึงนี่พุ่นพุ่นจ้าเฮ้ย
ใส่ชั่วโมงเดียวเด้อพี่น้องนี่
จะได้ไปโผดเถอะเนาะ เอาหมานหมานจ้า
เบิ่งเบิ่งยายเกดหลังนี่มันมีแต่ปลาซิวหางแดงบ่
นะโอ้ยเสียบตุ่ม
ฮะ
ตัวใหญ่ไปสาย
มีแต่รุ่นเสียบตุ่มนะ
เอา
เอ้า
ผิดคาดได้พ่อใหญ่ แม่นหยัง
อิหยัง
บุ้ย
ปลาซิวน้อย
หางแดง
ซิวหางแดงอุ้ยถืกคักแฮง
ถืกคักถืกแน่เนาะ เฮ้ยพอดีหมกมึงเนี่ยเฮ็ดจังไดหมู่นี่
เสียบหัวเสียบเต็มตุ่มเลยเนาะ มึงแน่พี่น้องสิ
เฮ็ดจังไดวะ
หมกแสบเด้ปลาซิวหางแดง
มันคือบ่ออก
อุ้ยได้เป็นหมกเลยเนาะ
ได้เป็นหมกปานนั้นเสียบอยู่ในตุ่มอีก
ซิวหางแดง
เฮ้ยพี่น้องมึงแน่มึงแน่
ที่คือปลาแก้วนะพี่น้องยำหมกแล้ว
เขาทา
เสียบในตุ่มเต็มเลยเนาะ
เสียบเต็ม ไม่ค่อยเปรี้ยวหรอ
หลังนี่เพิ่นจมกันตึกแมงตับเต่าตายแล้วยายเกดเลย
ลอยอยู่
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่สามตัว
โอ้นั่น
สี่ ดึดหยังพ่อใหญ่
ดึดปลาซิวแหล้ว ปูน ปูน
ปูน
ซิวอ่าว ทั้งแมงตับเต่า เอาเขาทาอยู่พี่น้องแต่ละหลัง มันเกินขาดอยู่ตัวละเนาะ
แม่นจ้ะ
ฮะ ลุ้นมื้อแลงอีกทีหนึ่งพี่น้อง ถ้าบ่มีพายุฝนมา
โอ้ย
ใส่ข่ายใส่มองก็สิถืกคือกันกลางคืนเนาะ
ถืก
กลางเว็นจักสิส่ำใดแล้วพี่น้อง ใส่ถิ่มไว้ถืกจักโตบ่ดอก ฮะ ลุ้นเบื้องหลังนี่
บ่หยุดบ่หยิด
เงียบเจนซีรีอยู่เนาะ เอา ตอนยามถ่ายทำถูกหลัง
แม่นบ่
เอา เอา
เอา
เอา ย่าน ยังว่ายา เห็นเงียบ
เห็นเงียบเงียบ
เห็นเงียบเงียบถืกคือกันพุ่น แมงตับเต่าพี่น้องหยาบๆเลย
เอาขึ้นพี่
เฮ้ย สะออนแมงตับเต่าพี่น้องเอ้ย
สะออนกะ
มึงเนี่ย
เดี๋ยวเด้อจ้ะ
หยาบๆเลย นะ
พูน
หมานทั้งปลาทั้งแมงตับเต่า
เฮ้ยพี่ เป็นยังอยากขึ้นอยู่
ลุ้นกลางคืนนำกันอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ถ้าพายุฝนบ่มา คาดว่าเต็มกระติกแท้แมงตับเต่า
มาลุ้นตัวนี้จ้า
หลังนี่ลุ้นอีกพี่น้องบาดนี่
อุ้ย แมงตับเต่า
อุ้ย แมงตับเต่าลอยเต็มเลย
แมงตับเต่าทั้งปลาจ้ะ อุ้ย นี่ละ
อุ้ย ปลาเนาะ
ปลาแม่พี่น้อง
ครับ
โอ้ย จ้ะ ปลา
เขาทาแห้งหลังนี่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
พูน สวดๆเลยพี่น้องเอ้ย หลังนี่เขาทาแห้งเนาะ
เขาทายังวะ
สวดๆเลยพี่น้อง
แมงตับเต่าออกขา
มีแต่ปลาซิวอ่าวว่ะนี่ แมงตับเต่าก็ถืกหลายตัวอยู่เด้อ
ถืกหลายอยู่จ้า
เพิ่นแล่นทั่วตุ่มเลย
เป็นสิบอยู่แมงตับเต่า
เอาเขาทาพี่น้องเขาทา ได้ชั่วโมงเดียวหนึ่ง ส่ำนี่ก็ถือว่ามันสุดยอดแล้วนี่ นี่ได้สดๆเต้นดงๆพี่น้อง <laughs> อู้ บาดนี้เอ้ย คัก เขาซ้ำทายที่แรกกันเนาะ
แม่นจ้ะ
อู้ พี่น้องพวกนี้
<laughs> มกบักใหญ่พุ่นเด้อ
ได้มกบักใหญ่เลยหลังนี่ ถืกคักแห้งหลังนี่
นี่เด้อจ้า พูน อุ้ย ใส่ปลาจ้ะ
มีแต่ใส่งามๆ
พูน พูน โอ้ย
ใครอยู่ตัวละพี่น้อง ห่างหายไปโดนก็ยังหมานอยู่
หมาน คนหมานเนาะ
หมานแปลกแต่หมานของแมงตับเต่ารอบนี้
ถืกกลางเว็นเลยเนาะ
ถืกกลางเว็นเลยแมงตับเต่าก็ได้ โอ้ย เครื่องกระติกแล้วบาดนี่
โอ้ย
คักแข้งน้อยยายเกด
คักยังวะ
อ่ะ ลุ้นนำกันหลังต่อหลังเด้อพี่น้องเป็นตาลุ้นทุกหลังอยู่
เป็นตาอยู่
ลุ้นแมงตับเต่าล่ะลักๆ นั่น
มันหยังล่ะ
หยังล่ะ
ใส่ละดิน โอ้ย
สาม
มันดิ้นแฮงแต่สามโตหนึ่ง
สามโตดิ้นแฮงขนาด ตุ่มตีงว่ามันถืกหลายเนาะ อุ้ย หลองร้อยเพิ่นลงมาเล่นเนาะ หมูป่าพี่น้อง
เพิ่นมานอน เพิ่นหอนเด้
เออ เพิ่นหอนลงมานอนน้ำทีละ ลงมานอนเล่นฟังน้ำ 100 โลอยู่ดอกเนาะ หมูป่าหลายหลาย นี่บ่ยายเกดหลังนี่
แนมเห็นอยู่แต่บ่ฮู้สิจักโต
ยากยากเด้อพี่น้อง
ปลาหน่อยเนาะ
ถืกปลาซิวอันนั้น ปลาซิวหางแดง เอ้า ลืมกันมก เอาหลังสุดท้ายเด้อพี่น้องบัดนี้ ไข่อยู่หมานอยู่ อุ้ย บักยางเนาะ
บักยางจ้ะ บักยางนี่ ปลาซิว
ปลาซิวหางแดง
หางแดงจ้า
ฮะ
ถืกหลายอยู่เด้
ถืกหลายมกแสบเด้อเพิ่นนี่
ติดตะเพิ่นนั่นเสียบตุ่ม กันแห้งเอา
บักยางป่าบ่ว่าอยู่ไสพี่น้อง ปีนี้หลายคัก มึงแน่พี่ เป็นหย่อยๆ เป็นหลากๆ อยู่พี่ พูดแม่นเบิดละพูด พูด คนส่องป่ากับยายเกดก็กินจนขานกินแหละพี่น้อง หลายแฮง ต้นตำๆ เพิ่นเริ่มสุกพี่น้องเดี๋ยวนี้ เก็บกินก็ง่าย พูน อุ้ย แม่นเบิดตัวยายเกดพูน
แม่นเบิดยังวะ
พูน หลังสุดท้ายยายเกดสิเทเข้าไปใส่ตุ่มเพื่อล้างเด้อพี่น้องบาดนี้ ก่อนเดินทางกลับ บื้ย เบิ่งแน่พี่น้อง
กันถือบาทละตำนี้เนาะ
ถือบาทละซ้ำนี่ใส่หยังละเมื่อ ไต่หยาบๆ เลยพี่น้อง อุ้ย คักแฮง แมงตับเต่า ตุ่มบ่ขาดบ่ล่ะ
บ่ บ่ เดี๋ยวสิเฮ็ด มีวิธีอยู่
เอ้ย โอ้ ถือไปไกลๆ น้ำขาดลงหันลงเด้เนาะ ให้กันบ่ได้นั่น เอ้ย
คักแน่พี่น้อง ว่าสิบ่หมานมึงแน่พุ่น
หลังเดียวถืกจังสีจักสิว่าจังได๋เนาะ อุ้ย หมานคักเด้อพี่น้อง มื้อนี้ใส่แป๊บเดียวใส่ชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะ เพราะว่าเห็นสภาพอากาศมัน
บ่น่าไว้ใจ
เนาะ บ่น่าไว้ใจ ก็เลยฟ้าวยามฟ้าวกลับล่ะพี่น้อง ถ้าเกิดเพิ่นบ่ตกจังไดก็ค่อยสิมาใหม่กลางคืน เบิ่งแน่พี่น้องพู้น ถืกคักถืกแน่อยู่แมงตับเต่า มีแต่แมงตับเต่า ใส่เบิดใหญ่ของแมงตับเต่าเด้อพี่น้องพู้น ใส่หยาบๆ เลยในตุ่ม
บ้า
ฮะ เอาลงล้างในกระติกอีกทีหนึ่ง
เพื่อความมั่นใจ บ่กล้าเอาลงพุ่น
ย่านมันหลุดเนาะ
ย่านหลุดจ้า
เอ้ย หมานคักอยู่พี่น้องมื้อนี้ เทิงปลาเทิงแมงตับเต่า
เด้อจ้ะ โอ้ย ขา เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ โอ้ พี่น้อง ปูน แมงตับเต่ายังดู
เพิ่นบ่ลงเด้
เพิ่นบ่ลง เนี่ยจ้า
หมานหลากหลายเลยพี่น้องมื้อนี้ ปลาซิวก็มีหลายสายพันธุ์มื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เรื่องปลาซิวอ่าว ปลาซิวหางแดง ปลาซิวขมน ปลาปุก ปลากั้งพี่น้อง
รอยามคายเนาะ บัดนี้เนาะ
รอยามคาย คายสิคือบ่ดอกพี่น้อง
มันเป็นบ่ติงเลยบ่
บ่ติง คายนี่ต้องใส่กลางคืน กลางเว็นนี่เพิ่นบ่ค่อยแล่นปานใดปลา อุ้ย เข้าท่าแฮง
เข้าท่าแฮงยังวะ
อ่ะ ยอดได้ยอดหมานผลงานของวันเสาร์วันที่ 3 เนาะ
จ้า
ก็ถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้อง
สุดยอดแมงตับเต่า
ทั้งแมงตับเต่าทั้งปลา ไปลุ้นด่างต่อ คันบ่คือก็พอได้กลับบ้านเฮา เบิ่งสภาพอากาศเบิ่งแหน่ บ่เป็นตาไว้ใจแฮงได๋พุ้น จริงๆก็บ่ได้ย้านดอกพี่น้อง ฝนอยากให้ตกอยู่
ย้านลม
แต่ว่าย้านลม เพราะว่าอากาศร้อนแฮง ถ้าฝนมาก็สิเป็นลมล่ะพี่น้องแฮง อ่ะ พี่น้องลงไปยามคายบางหันก็บ่คือดอกพี่น้อง ถืกอยู่โตเดียว ถืกปลาอีไทยโตเดียว ต้องใส่กลางคืนเนาะคายเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ก็ยังไคอยู่พี่น้อง ตุ้มมื้อนี้ ปุ้ย หมานสุดยอดเลย
มาใส่เอาปลาซิวได้อันแมงตับเต่า
ใส่เอาปลาซิวพี่น้อง หมานหมานแมงตับเต่า หมานคักเด้อพี่น้อง แมงตับเต่า มีแต่ใส่ใหญ่ๆพุ้น ปานนี้ใส่แป๊บเดียวพี่น้อง เบิ่งแหน่ อ่ะ นี่ปลาอีไทยถืกตัก ถืกคายตัวหนึ่ง ถ้าใส่กลางคืนสิถืกดีอยู่ สะออนแมงตับเต่าเนาะยายเกด
แม่นจ้ะ
หลังปลาฟ้าฉีกและคักแฮงเนาะ
เออ พี่แต่ว่าเพิ่นจมเนาะ
ใส่ตุ่มจมเพิ่นก็เลยตาย เอ้า หมานคักอยู่พี่น้องมื้อนี้ ใส่ชั่วโมงหนึ่งกับพากันยาม หลังจากยามแล้วตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4 โมงเศษๆเนาะ
จ้า
หมานแต่เช้าอยู่พี่น้องมื้อนี้ อากาศมันร้อนพี่น้องก็เลยหากินนำห้วยนำฮ่อง หาใส่ตุ่มปลาซิว หมานทั้งแมงตับเต่าทั้งปลาซิวพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง หลังจากนี้ก็สิแม่นกลับบ้านละพี่น้อง เพราะว่าสภาพอากาศเริ่มครึ้มมาเรื่อยๆ
ครึ้มเนาะ
ครึ้มจักสิตกบ่ตกดอก ก็คอยรอลุ้นละพี่น้อง เนาะ ถ้าเกิดตกจังได๋กับ ตกก็ดีเนาะยายเกดเนาะ
จ้า สิพาไปจับอึ่ง
ถ้าตกก็สิจับอึ่งละพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกก็สิพากันมาใส่ตุ่มแมงตับเต่าอีกคือเก่า ก็คอยรอลุ้นรอติดตามพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ยอดได้ยอดหมาน หมานคักอยู่พี่น้อง พอใจอยู่เนาะยายเกด
พอใจอยู่จ้า
ทั้งแมงตับเต่าทั้งปลาซิว ปลาซิวปลากระมนปลาซิวอ่าวนี่ล่ะพี่น้องพอได้หมก เอากลับบ้านก็เด้อชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมเอากลับบ้านก่อนพี่น้องวันนี้ข้าอยู่มันแต่เสาอยู่เนาะ
จ้า
มันแต่เสากับมันคักอยู่เด้อพี่น้องสะออนแน่คน
แมงตับเต่าบ่เป็นโลพุ่นบ่
ได้เป็นโลอยู่ดอกแมงตับเต่า อะอยู่ดนบ่ได้เพราะปลากับแมงตับเต่าใส่กันดนบ่ได้เด้อพี่น้องเพิ่นสิเปื่อย
แม่นจ้า
เพราะว่ายางแมงตับเต่านี่ยางที่เป็นขาวๆน้ำข้อเพิ่นนั่น
แมงดายังตายเลย
ถ้าใส่กับไอ้ปลาดนๆนี่ปลาเปื่อยเบิดพี่น้อง เอากลับบ้านก่อนพี่น้องรวมน้ำกันมื้ออื่นอยู่ดีไม่แห้งพอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องกลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่รวมน้ำกันมื้อแรงว่าสิจับเอิงหรือว่าสิมาใส่แมงตับเต่าเนาะ
จ้า
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ